เธอวันนี้ฉันก็มารายการแฉ special นะจ๊ะเธอวันนี้มาขายของจ้ะเธอจ๋ามีดีเจดาด้ามาช่วยขายของด้วยนะจ๊ะนี่ค่ะก็ถึงเวลาทำผมแต่ไม่ต้องทำหน้านะจ๊ะเธอไม่แต่งหน้าจ้ะผิวหน้าและผิวกายดิฉันก็มีมาดามหลุยดูแลนะจ๊ะนี่ก็ได้เวลาที่ดิฉันต้องมานั่งอ่านสคริปต์แล้วนะคะว่า benefit นะคะดียังไงสินค้าเราดียังไงนะคะ เธอนี่ค่ะเธอวันนี้ฉันก็มาขายนะคะ Snow Lotus นะคะ แล้วก็มีแบบว่าสบู่ทอง สบู่เพชรนะคะ บอกเลยนะคะว่าเธอสินค้าของเรานี่เป็นสินค้าที่เธอเราไม่ทดลองในสัตว์นะคะ และไม่มีใส่สารกันบูดไม่มีพาราเบนนะคะ และที่สำคัญคือเราบอกเลยว่าเราเป็นกลีเซอรีนแท้100%นะคะ ส่วนเธอ Snow Lotus ของฉันนะ จะบอกให้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะเธอ เธอคอยฟังดีๆนะจ๊ะเธอ ใครสนใจนะคะ ดูโปรดีๆนะจ๊ะ นี่จ้ะเธอจ๋านี่ค่ะ Snow Lotus นะคะ เป็นเซรั่มล้างหน้าบัวหิมะนะคะทำความสะอาดนะคะ ผิวหน้านะคะ และบำรุงนะคะ ผิวหน้าได้ใสเหมือนกระจกค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เธอเป็นแบบว่านี่สบู่นะคะ สบู่ทองคำนะคะ เธอมีทองคำ 24K นะคะ เธออันนี้บอกเลยนะคะว่าเธอจึ้งมากส่วนอันนี้นะคะ ก็คือสบู่เพชรนะคะ มีแบบว่าผงเพชรแท้อยู่ในนี้นะจ๊ะเออใครที่สนใจนะจ๊ะนี่ดูตะกร้าข้างล่างได้เลยนะจ๊ะเธอสวยทั้งผิวหน้าและผิวกายนะจ๊ะบอกเลยนะคะ มาดามหลุยดูแลคุณได้ด้วยนะคะ เธอนี่แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอกับมาดามหลุยค่ะบาย